มาสวัสดีเพื่อนๆครับผม อันนี้เป็นตาลหม้อ มีแวว บางทีก็ลูกดำมั่งบางทีก็ ลูกลาย นี่ลูกลายออกออกออกลูกลายๆเลย มีแววครับผมข้างหมวก บางทีก็จะออกแกนครับ ต้องขึ้นบ่อยๆ ขึ้นด้วยแต่งด้วยถึงจะ มีรอน ช่วงกลางนี่ไว้ต้มจิ้มพริกได้แกงได้ครับผม สามเว้าอันนี้สามเว้านี่ มองยักษ์เลย ตูดอยู่ระหว่างที่ไม่ใช่แฉกครับผม ทีเดียวไม่อยากเข้าซ้ำครับ นี่ทีเดียวเข้า ต้องรู้น้ำหนักมีดด้วยครับผม ถ้าแข็งๆอย่างนี้ไม่เอา ทานอ่อนเอาครับแวะก่อน บรรยากาศครึ้มครับผม อยู่บนยอดตาลยัง ลมพัดไหวไปไหวมา มึนใบใหญ่อะ ไม่เหมือนต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวพัดปุ๊บธรรมดาต้นตาลโยกซ้ายโยกขวา ต้องสมาธิ ได้หมดครับผมนี่จะเริ่มเป็นร้อนสีชมพูแล้ว สองร้อนก็มีครับผมทลายเดียวกันนี่ แหวะ ถนอมร้อน เข้าไม่เข้า ร้อนอย่างนี้จะใช้ได้แต่แก่นๆ นี่ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาตลอดครับสวัสดีครับ